ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้ ทำตัวหม้ออบนะครับ ก็ ลูกค้าบอกไฟไม่เข้านะครับ ไฟไม่เข้า ก็เพียงแค่สวิตช์นะครับละลายนะครับ มันร้อนจัดนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย การใช้งานนะครับ มันนานเกินไม่ได้ครับ มันเกิดละลายตัวนะครับ ก็ทำงานได้เรียบร้อยนะครับ ระบบเปิดนะครับทำงานปกตินะครับ อ่าทำงานปกตินะครับ โอเค โอเคนะครับ มูลความร้อนนะครับ ก็อย่าใช้ร้อนเกินครับ ถ้าร้อนเกินอาจจะเสียได้นะครับ โอเค ฝากไว้ ให้ลูกค้านะครับ หรือท่านใดนะครับ มีอาการแบบนี้ก็ เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วก็ กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ